หลักการของภาพถ่ายคร่อมแสงเฉพาะพื้นที่ หลักการของภาพถ่ายคร่อมแสงเฉพาะพื้นที่มีดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ส่วนของการควบคุมอุปกรณ์ ผู้บันทึกภาพจะต้องบันทึกภาพที่มีค่าความต่างแสงชดเชยรายละเอียดซึ่งกันและกันให้ครบอย่างน้อยคือ 2 ใบขึ้นไป ส่วนที่ 2 การประกบภาพ กรณีที่ไม่ได้เกิดจากการถ่ายภาพด้วยขาตั้งกล้องใน Photoshop จะมีฟังก์ชัน Auto Align เพื่อให้ภาพทั้งสองใบที่มีการประกบมีความง่ายดายและสะดวกมากขึ้น ซึ่งอย่างไรก็ตามคอยตรวจสอบให้ดีว่ามีการขยับของสิ่งต่างๆในฉากที่ไม่เหมือนกันอยู่มากหรือไม่ ส่วนที่ 3 การรีทัชรายละเอียดต่างๆ ส่วนนี้เราจะใช้คุณสมบัติ Layer Mask โดยที่สีขาวคือการแสดงสิ่งที่มีในเลเยอร์นั้น และสีดำหมายถึงการซ่อน ดังนั้นการซ้อนภาพเราจึงติดสถานะ Layer Mask เฉพาะแค่ภาพบนภาพเดียว และใช้พู่กันสองสีค่อยๆระบายในคุณสมบัติ Mask ของเลเยอร์นั้น ส่วนที่ 4 การตกแต่งภาพเพิ่มเติม เมื่อกระบวนการคร่อมแสงเสร็จสิ้น ก็ตกแต่งต่อไปด้วยการรีทัชภาพตามปกติ